ตัวเองหรืออุปถัมภ์ผู้อื่น เพราะนั้นมันต้องแปลกใจหรอกวิชานี้คือว่าเราต้องอุปถัมภ์ตัวเอง และอุปถัมภ์ผู้อื่นด้วยนึกออกไหม
อืม
เพราะ ปีชวดฉลูขาลเถาะอะไรก็แล้วแต่ อย่างอาจารย์ปีมะโรงอาจารย์ก็ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงแล้วก็เอาห้าไว้ตรงนี้ ก็แปลว่าปีอาจารย์เนี่ยจะต้องเป็นผู้อุปถัมภ์ตัวเอง แล้วจะเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้อื่น ยกง่ายๆอุปถัมภ์ผู้อื่นคืออุปถัมภ์ครอบครัว คืออุปถัมภ์พ่ออุปถัมภ์แม่กตัญญูกตเวทิตากับท่าน แล้วก็เลี้ยงดูลูกเต้า อันนี้เขาเรียกอุปถัมภ์ลูกเต้าเรา เพราะนั้นอย่าแปลกใจเลยว่าทำไมเราจะต้องช่วยตัวเองไม่แปลกใจ เพราะนั้นเข้าหลักศาสนาพุทธที่ว่า <coughs> อัตตหิอัตโนนาโถใช่ไหม เธอก็เดินยามไป เธอเกิดวันศุกร์
สุด
ยกตัวอย่างดูนี้วันศุกร์ ศุกะถ้ากลางคืน เธอต้องเดินกลางคืนสิ ศุกร์แล้วอะไร พุทธะไม่ได้ เธอต้องเดินกลางคืน
อ๋อต้องเดินกลางคืน
ถ้าเกิดกลางคืนเดินกลางคืนเกิดกลางวันเดินกลางวัน
โอเคนั้นเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินใหม่ให้กันผมท่องยาม
อ่าเดินแป๊บเดียว เดินแป๊บเดียว
ผมผมท่องยามกลางคืนไม่ได้แป๊บนึง
ห้องยามคืนไม่ได้เธอก็กลางโพยไม่มีใครจำได้หรออาจารย์ไม่จำเลย ใครไปจำตีหนึ่งครึ่งถึงตีสาม
ใช่
เธอก็เอาห้ามาตั้งนี่ อ่ามาเธอตั้งได้ห้า
เอ้ยไอ้นี่มันเดือนอาจารย์
อันเดือนห้าวางไว้ก่อน
นี่ตนุรักษ์อยู่นี่ต้อง
อันนี้วางไว้นี่อ่า ทีนี้วางไว้นี่ เอาใหม่ เอาแผนผังใบใหม่มา
พังไปไหม
อันนี้ดูเฉพาะวันเกิดนะ
อืม
ดูเฉพาะวันเกิดก่อน ดูเฉพาะวันเกิดก่อนนะ ถูกไหมเข้าใจยัง
เข้าใจเข้าใจ
ที่เวลาเราเรียนกันอะวันอะ วันเกิดหรือวันถามอะ ใช้เวลานี้ตั้ง
ใช่
ถ้าถามกลางคืน
อืม
ถ้าถามกลางคืนก็ยามกลางคืน
ยามคืน
เช่นตีสองก็ถามเธอก็ตั้งตังวัน เช่นวันหมายว่าวันนี้วันอะไรอาทิตย์
ข้ามยามคืนอืม
อาทิตย์ตีหนึ่ง อาจารย์ก็ตั้งอาทิตย์ตีหนึ่ง
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจ
เออ แต่ปีเหมือนเดิม อ่า เดือนเหมือนเดิม
อืม
นี้พอเธอได้ห้ามาแล้วจำได้ไหมที่เราเรียนกันอะกะไอไอไอมหาบทยำอะ เธอก็ห้าลงมาตั้ง
ทำได้
โอเคยัง
อืม
ห้าลงมาตั้งเห็นไหม ห้า ห้ากลางคืนสิ อ่า เดินห้ากลางคืน
ห้า
ห้ากลางคืนด้วย
ห้ากลางคืนเดี๋ยวยามคืนไม่ใช่
เพื่อเธอจะหาไอ้ ไอ้ตีสองเธออยู่ไหนไง
ตีสองอยู่ไหน
เนาะทีนี้มันก็อยู่ที่เธอจะตั้งยังไงอ่ะอันสมมติอันนี้ไปก่อนวิชานี้ไปก่อน
เออเอาวิชานี้ไปก่อน
ก็สรุปเกิดวันศุกร์
วันศุกร์
ดาวคือห้า
ใช่
ศุกร์กับห้าไม่เสีย
ไม่เสีย
เป็นมนตรีถูกไหมเราก็ตั้งทักษะไว้
อืม นี่ทักษะอย่างนี้
เออเป็น บริวาร บริวาร หกอยู่นี่แปดอยู่นี่ผิดแล้วเนี่ย หกแปดโอเค อ่าเกิดวันศุกร์ นับจากพฤหัสไปหาศุกร์เป็น อะไรบริวารอายุเดช
เออ
นับจากศุกร์มาหาพฤหัสเป็นมนตรี เพราะนั้นไม่เสีย
มนตรี ไม่เสีย
เวลาเกิดไม่เสียอ่ะเรามาดูตรงนี้ห้า ห้าก็ไม่เสียถูกไหมเป็นตัวเอง
อืม
ไม่ใช่สิตรงเนี้ยห้าก็ไม่เสียเป็นตัวเอง พอเป็นตัวเองเสร็จแล้วเรามาดูสามสามเป็นอะไรกับเรา เกิดวัน
ตุลาอายุเดชสีสามเป็นสี
ศุกร์ อ่าสีเธอเอาสีเธอเอาเธอเอาหกใช่ไหมเป็นสีก็ไม่เสียเห็นไหม
อืมหก อืม
ตรงนี้ก็ไม่เสียกับวันเกิด อ่ะต่อไปเสาเสาเสียไหมเกิดวันศุกร์เสาก็เป็น
วา วายุเดชสีมูลอุตสาหะ
อุตสาหะอุตสาหะตรงเวลาเกิดนี่แหละเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วอันนี้คือตนุเกษตรถูกไหม
อืม ตนุ
เจ็ดเนี่ย
ตนุเศษไหมเหรอ
นี่ไงตนุเศษอยู่นี่ไงอันนี้ตนุ รักอันนี้ตนุเศษ
เอ้ย แสดงว่าอันนี้เป็นตนุ
ตนุรัก
ตนุรักษ์ตนุเศษ
เขียนสิตนุรักคือเก้าสิบนาที
อันนี้ตนุรักษ์
ตนุรักเก้าสิบนาที
รัก
ตนุเศษคือ
รัก
สิบเอ็ดจุดสิบห้า
ตนุตนุก็
ตนุเศษคือสิบเอ็ดจุดสิบห้า
ตนุเศษ สิบเอ็ดจุดสิบห้านาที
ตนุเกษตรคือ สามจุดสี่ห้าไอ้ตรงตรงที่มันบวก
ตนุ
สามจุดสี่ห้า
อ่าเศษคือ สามจุดสี่ห้า อ่ะได้ละ
เนี่ยแม่สั่งซื้อของก่อน นมวัวแดงใส่บาตร ขนมปี๊บกล่องเล็กๆใส่บาตร อันบอกที่ซื้ออะไรอ่ะโอเค อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่า ให้มาดูดาวพอได้ดาวเรียบร้อยแล้วได้เวลาเรียบร้อยแล้วพอได้ดาวแล้วเรียบร้อยแล้วเวลาแล้วเราก็มาดูดาวว่า เราเกิดเวลาไหนเวลา ห้านี่เวลาของของวันนี่เขาเรียกว่าวันตนุเศษ
อืม
เอ้ยตนุรักษ์ก็คือเก้าสิบนาที
อนุรักษ์ เก้าสิบนาที
พอเราได้เวลาเกิดปุ๊บเราก็ไปตั้งใหม่เป็นตานุเศษ
อนุเศษ
ก็คือ สิบเอ็ดจุดสิบห้า
สิบเอ็ดจุดห้า
เราก็พยายามหาให้ได้โดยการตั้งยามต้น สิบเอ็ดจุดสิบห้า สิบเอ็ดจุดห้า ไปจนถึงเวลาเราเกิดเราก็จะได้
อืม
สิบเอ็ดจุดสิบห้า
อืม
แต่ สิบเอ็ดจุดสิบห้า นั้นมันยังไม่ใช่เวลาเกิดของเรา
อืม
ซึ่งเวลาเกิดของเราจริงๆเราจะต้องมาหา สิบเอ็ดจุดสิบห้า ใหม่กลายเป็น สามจุดสี่ห้า
จุดสี่ห้า
เราก็ต้องมาเอาดาวมาตั้งใหม่อีกรอบหนึ่งเอาได้สามแล้วก็เอาสามมาตั้งแล้วก็เดินยามกลางคืนเพราะเราเกิดวันกลางคืน
กลางคืน
พอเราได้เดียบแบบนี้แล้วเราก็มาสรุปว่าเราเกิดในช่วงของสุขขังชัยยังลาพังหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราเกิดช่วงสุขขังลาพังพยังลาพังสุขขังชัยยังลาพังก็ถือว่าดีไม่เสีย แต่เราต้องดูด้วยว่าดาวที่เราได้นั่นน่ะมันเป็นกาลีของเราไหม
อืม
หรือมันเป็นอุตสาหะของเราไหมถ้าอุตสาหะเราก็เสริมดาวโดยการทำบุญทำกุศลตามดาวที่เราให้ไปแต่ถ้าทำเป็นกาลีเราก็ต้องทำบุญทำกุศลตามดาวที่เราให้ไปเช่นกัน
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเราเกิดในผังของ เอ่อทุกขัง มรณัง
นาง
พยัง
พยัง
ถือว่าเรือนไม่ดี เรือนไม่ดีเราก็ต้องทำบุญตามนั้นเช่นกัน
อืม
ก็เหมือนเดิมเราก็ต้องเอาดาวเหล่านี้เอาดาวเอาดาวที่เราได้เนี่ยเช่นพุธพุธกาลีเนี่ยพุธพุธอะไรไม่ใช่พุธกาลีสิพุธมูลละเป็นอะไรพยัง
อืม พยัง บุตรบุญละเป็นพยัง
พุธมูลละ เธอเกิดวันศุกร์พุธเป็นมูลละ ก็เป็นว่ามูลละทรัพย์สมบัติของเราจะรักษาไว้ไม่ค่อยได้เพราะมันเป็นอะไรมันป่วย
ป่วย
มันป่วยคือเป็นพยังคือรักษาไว้ไม่ค่อยได้เธอก็ทำทำบุญเสริม เอ้ยทำบุญแก้ถ้าดีทำบุญเสริม ถ้าเสียทำบุญแก้ต้องพูดคำนี้นะ
อืม
ดีทำบุญเสริมเสียทำบุญแก้โดยดาวพุธดาวพุธคือใครดาวพุธก็คือหนังสือสวดมนต์ก็ได้สื่อสารสิ่งพิมพ์ก็ได้ เออปากกาดินสอกระดาษ เอ สี่ ตู้เตียงต่างโต๊ะโลงศพก็ได้เพราะโลงศพก็เป็นดาวพุธที่เป็นดาวสี่
แล้วสิ
ดาวสี่ที่เป็นโลงสี่เหลี่ยมแล้วก็เผาด้วยได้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 ไฟที่โลงศพก็ได้
เป็นสี่เหลี่ยม อืม
เออหนังสือพิมพ์ก็ได้หรือทำทุนการศึกษาก็ได้ได้หมดนะ ทีนี้เรารู้เราเริ่มรู้แล้วเวลาเราเกิดตรงเนี้ยพฤหัสเราเสีย พฤหัสที่เราได้ตอนแรกเนี่ยเห็นไหมมันเสียพฤหัสคืออะไร สมองปัญญาคิดอ่านพฤหัสมาจากไหนเธอก็ต้องไปนั่งท่องคำว่ายศศักดิ์อสถานไทยทิศรูปจริตไทยจันทร์จะกล้าแข็งไทยยันไทยคานเจรจาอ่อนหวานไทยพุทธปัญญาบริสุทธิ์ไทยพฤหัสเพราะฉะนั้นพฤหัสก็คือปัญญาปัญญาเราตกอะไร ตกอะไร
ตกทุกข์
ทุกข์เพราะนั้นเราเครียดเราคิดเยอะคิดเยอะอาจจะเป็นเพราะเรามาเออมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประยุกต์ตำราเขียนตำราอะไรก็ได้แต่เป็นในทางที่ดีเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวคุณธรรมเพียงแค่ว่ามันอยู่ในเรือนเสียเฉยๆก็ทำบุญด้วยหนังสือทำทุนสวดมนต์อะไรก็ว่าไป
โอเค
อ่ะเช่นกันตัวเองเห็นไหมดาวศุกร์เป็นอะไรมรณัง
ประมาณ
เออตัวเองก็จะมีโรคประจำตัวเห็นไหมมรณัง มรจำประจำตัวประจำตัวอะไรอะ โรคน้ำ
ลูกนา
โรคฉี่โรคเลือดโรคเบาหวานก็ได้เพราะดาวศุกร์มันหวานเป็นต้นให้ระวังด้วยมาบอกเขาหรือให้ระวังดาวพุธ
หวาน
โรคเกี่ยวกับพวกฟันฟันเสียก่อนวัยปากเสียก่อนวัย สมองเสียก่อนวัยหรือคิดมากอะไรก็พูดไปให้เอาดาวสี่ไปทำนายให้เอาดาวห้าไปทำนายให้ดาวศุกร์ไปทำนายว่าคืออะไร เพราะนั้นอันนี้ก็คือวันของเธอทั้งหมดที่เราหาที่เราเรียนกัน
ที่
ใช่ไหมอ่าทีนี้เรามาดูเดือนเดือนสิบสองเดือนเกิดเดือนอะไร เกิดเดือนสิบสอง
เดือนสิบสอง
เกิดเดือนสิบสองเหรอ
เดือนสิบสองทับทับทับเปิด
เกิดเดือนสิบสองก็หารเจ็ดลบห้าหาเออลบเจ็ด
หัน ลบเจ็ด
เอาสิบสองมาเลือกลบเจ็ดเหลือห้าก็ห้าตั้ง
เหลือ ห้าตัง
เออเพราะนั้นห้าตั้งก็อยู่ตรงนี้ไม่เสียไม่ต้องไปทำอะไร
อืม
เพราะเดือนสิบสองก็อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องขึ้นไม่ต้องลง
อืม
ถูกไหมไม่ต้องทำอะไรเพราะเราเกิดเดือนอะไร สิบสอง
สิบสอง
ลบเจ็ด
ลบเจ็ดเหลือห้า
เหลือห้าห้าก็อยู่ตรงนี้เพราะเดือนไม่ต้องไม่ต้องขึ้นต้องลงอยู่แล้วนี่
อืม อืม ไม่เข้าใจทำไมเดือนไม่ต้องขึ้นต้องลงก็
อ้าวเธอจะขึ้นทำไมในเมื่อเดือนมันมันขึ้นทำไมเพราะเธอไม่เธอเกิดเดือนอะไรอ่ะ
อ๋อ เกิดเดือนเดือนสิบสอง
สิบสองลบห้าเหลือเจ็ดเอ้ยเหลือเจ็ดเหลือห้าก็จบตรงนี้เธอก็เกิดตรงนี้อยู่แล้วก็เป็นอุปถัมภ์อยู่แล้ว
เหลือเจ็ด เหลือห้าก็จบตรงนี้ อ๋ออุปทานัง
อ่าทีนี้ปีปีสิบสองลบอะไร ปีปีอะไรปีวอกเท่าไหร่ชวดฉลูขานเออ
ปีวอก
ชวดฉลู
ปีโชฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะแมวอก
มะโรงมะเสงมะเมียมะแมวอกอ่าเหลือสอง ก็เหมือนเดิมไม่ต้องไปลบอะไร
ใช่เหลือสอง ต้องรู้ไหม
อ่าถูกไหมพอไม่ต้องไปลบอะไรเสร็จแล้วมันไม่เหมือนเวลาเกิดนี่เธอต้องไปหาเดือนเกิดของเธอให้ได้อันนี้ไม่ต้องไปหาอะไร
อืม
พอไม่ต้องไปหาอะไรเสร็จ เราก็ได้
นั่นแสดงว่าแสดงว่าเดือนเกิดอ่าเดือนเกิดกับปีเกิดผมไม่ต้องลบอะไรก็คือมันอยู่
ไม่ต้องลบอะไร แต่มันมีความหมายตรงที่นับอายุ
อ๋อ
นับอายุอ่ะเธอก็นับสิเท่าไหร่ปี หนึ่งขวบสองขวบสามขวบ
หนึ่งขวบ อ๋อหนึ่งขวบสอง
อันนี้อะไรเดือนอ่ะหนึ่งขวบสองขวบสามขวบ
หนึ่งขวบสองขวบสามขวบ
สี่ขวบ
สี่ขวบนะ หนึ่งขวบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปด
แปดห้าสี่สิบแปดสิบ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดห้าหก
อ่ะเกิดอายุเท่าไหร่สี่แปดอ่ะสี่แปด
สี่สิบแปดต้องต้องต้องเป็นสี่แปด สี่แปด
สี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ด
ห้าสิบห้าหนึ่ง
ห้าสอง
ห้าสองอ่ะเพราะนั้นชีวิตเราอยู่ห้าสอง
อายุห้าสอง
ห้าสอง โอเคยัง
อืม
พอเราได้ห้าสองเสร็จปุ๊บเราก็ดูสิเราเป็นอะไรเป็นอะไรทุก
เป็น
อะไรทุกขัง
ทุกขัง
ทุกขังปีนี้เราทุกนะ
อืม
ปีที่แล้วดีหน่อยไม่ทุกเท่าไหร่ถึงทุกก็ดีเพราะไม่เป็นอะไร
เป็นทุกขัง
สุขขังหรืออะไรว่าไปในตรงเนี้ยเธอต้องจำตรงนี้ให้ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เช่นเดิมเราก็มาดูใหม่เกิดวันศุกร์
อืม
อาทิตย์เสียไหมไม่เสีย
ความไม่เสีย
อ่าเกิดวันศุกร์ เกิดวันศุกร์จันทร์เสียไหมไม่เสีย
ไม่เสีย
อ่าโอเคยังเข้าใจหลักก็ยังเป็นต้น
อืมเข้าใจ
ทีนี้พอเราได้ห้าสิบเอ็ดปุ๊บเธอไม่ต้องไปทำอะไรเธอก็ได้แค่นี้พอแล้วเรารู้ผังละอายุห้าสองเราอยู่นี่
อืม อืม
อยู่นี่เสร็จปุ๊บเราก็มาดูเดือน
อ่า
พอมาดูเดือนเสร็จ เธอก็ต้องตั้งใหม่
อืม
ตั้งใหม่ ตั้งทำไมตั้งหนึ่งสิตั้งหนึ่งใหม่
อ่า
ตั้งหนึ่งตรงนี้
ตั้งหนึ่งตั้ง แล้วเดินยามกลางวันกลางคืนเนี่ย
กลางวัน
กลางวันนะ สุริชะสุกะพุทธะจันเทาเสาลีคู ภุมมะสุริชะกลางวันท่องได้
อืม โอเค อืม
กลางคืนท่องไม่ได้
อาจารย์ก็ไม่จำหรอกเสร็จแล้วพอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็รู้ละ เราก็รู้ละห้าสิบเอ็ดเราอยู่นี่ใช่ไหมไอ้ห้าสิบสองอยู่นี่ใช่ไหม
อืม ห้าสองอยู่นี่
อ่าห้าสิบสองอยู่นี่ปุ๊บเราก็มาดู พอเรามาดูตรงนี้เสร็จปุ๊บอ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่เสีย เกิดวันศุกร์หนึ่งไม่เสียดี แต่เสียตรงนี้พอมาอยู่นี่ไม่เสียแล้วเห็นไหม
อืม
เหมือนที่เราทำตรงนี้ ได้อะไรเรามาตั้งต่อ พอมาตั้งต่อนี่เราก็จะอยากรู้ละอยากรู้ว่าปีนี้เราดีไหมอ๋อเราต้องอุปถัมภ์ตัวเองเราอุปถัมภ์ผู้อื่นแต่เราจะเหนื่อยยากในการอุปถัมภ์ผู้อื่นด้วยตัวเองด้วยเพราะตรงนี้อย่าอย่าลืมเอาตรงนี้มาชิ่งด้วย ตรงนี้คือใคร มรณังเอ้ยทุกทุกขัง
มรณ ทุกขัง
ทุกขังอันนี้มรณังทุกขัง ทุกทุกระวังมันเป็นอาทิตย์อาทิตย์คือใครยศถาบรรดาศักดิ์ ไฟระวังไฟ ระวังใช้ไฟระวังร้อนระวังของร้อน
อืมอืม
นึกออกไหม อาทิตย์คืออะไรอ๋อยศถาบรรดาศักดิ์อาทิตย์คือใครผู้ชาย
อืม
เอ่ออาทิตย์คือใครผู้ชายแก่ก็ได้หนุ่มก็ได้เพราะอาทิตย์ไม่ไม่บอกแก่ถ้าเสาร์จะบอกแก่
ไม่บอก อืม
ใช่ไหมเออแล้วปุ๊บเราก็ต้องอดทนอดกลั้นกับเขากับมันกับเขากับกับของเขาเวลาใช้ไฟก็ระวังจุดแก๊สจุดธูปจุดเทียนก็ระมัดระวังให้ดีทำบุญเสริมทำบุญเสริมซะเป็นต้น เห็นไหมอ่าทีนี้เรามาดูตรงนี้ เรามาได้พอเราได้ตรงนี้ปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บตรงนี้เราได้รู้ละเราได้ห้า
อืม
พอเราได้ห้าเสร็จแล้วตรงนี้เราได้หนึ่ง พอเราได้หนึ่งเสร็จแล้วเราอยากรู้เดือนหน้าเดือนหน้าอยู่ไหน เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนหน้า
เดือนหน้าอันนี้เดือนอะไร
อายุอยู่ไหนเดือนเกิดอยู่นั่นใช่ป่ะ
เธอเกิดเออใช่เธอเกิดได้ตุลาพฤศจิกาธันวา
ตุลาพฤศจิกาธันวา
มกรา
เฮ้ย มกรานี่พฤศจิกา
เอาใหม่เอาใหม่
ตุลา
ตุลาอ่ะพฤศจิกาด
กาพฤศจิกา
ี อ่ะพอยอเขียนไว้สิเดี๋ยวหลง
อย
ธันวาเหนื่อยหน่อยนะ
เอาอืม
อ่าธันวาเหนื่อยหน่อยนะทำไมต้องเหนื่อย เหนื่อยอะไรทำไมเหนื่อยอ่าเราก็ดูสิเหนื่อยเหนื่อยทำไมเหนื่อยปากเหนื่อยเขียนเหนื่อยพูดเหนื่อยเดินทางเธอก็จำดาวสี่ไว้
อืม
แล้วสี่อยู่ไหนตรงนี้สี่อยู่ไหนสี่อยู่ไหนตรงแถวนี้สี่อยู่ไหน
อืมอืมเทาทวีครูภุมะสุชะ
จันเทาเสาลีคูภุมมะสุชะสุกะ
พุทธะ
ขาดอยู่ไหน
นี่ไงสิอยู่นี่
อ๋อสี่อยู่นี่เออระวังเห็นไหมระวังไหม
อืม
ระวังไหมระวังคำพูดคำจามันจะทำให้เรามรณังจะทำให้เราตายได้ยิ่งเวลาดูหมอดูแมวดูคนดูอะไรระวังข้อหาหมิ่นประมาทได้เพราะตรงนี้เราก็ทุกข์ถูกไหมตรงนี้เราก็มรณังถูกไหมเอาเอาสองตัวมาชิ่งต่อ
อืม อืม แสดงว่ามันก็เอาสองแถวนี้มามาชิ่งกันอีกที
ใช่สำหรับวันเดือนปี ซึ่งมันจะยากต่อไปบทต่อไปนี่พี่เจรชัยจะยากขึ้นเพราะคนจะแต่มันแม่นนะเธอระวังไหมทีนี้เธอเกิดวันศุกร์ดีพุธคือใครมูละ
เออ ละ
มูละเธอจะระวังเธอจะเสียหายด้วยมูละ มูละใช่ไหมจะเสียไปเพราะตัวนี้คือใครเธอต้องจำสิ
ทุก
ทุกขังอ่าตัวนี้คืออะไรมรณัง
ทุกขัง อืม
มันจะทุกข์แล้วมันจะหายไปเพราะนั้นลงทุนอะไรก็ดูแลดีๆ
อืม
ไม่ควรไปลงทุนอะไรทั้งสิ้น
อืม
นอกปะ
อืม
อ่าธันวาแล้วอะไรพฤศจิกาธันวามกราอ่ะมกราไอเขียนมกรา
โอเค
มกราดีเห็นไหม
คนละดี
กุมภา
กุม
กุมภานี่ป่ะอ่า
กุมภากุมภา
มีนา
มีนา
อ่า อ่ะเมษา
เมษา
เช่นเดิม เมษาแล้วอะไรต่อ
เมษาก็มาตรงนี้พฤษภาพฤษภาก็ตรงนี้ไม่ใช่
พฤษภา เออพฤษภาใช่ แล้วก็มิถุนา
มิ นา
กรกฎา
กรกฎา
สิงหา
สิงหา
กันยา
กันยา
โอเคแล้วก็ตุลาก็จบ
ตุลา
อ่า นี่แหละ เพราะนั้นเดือนไม่ต้องดูเพราะว่าเดือนเดือนดูแค่ว่าเราอยู่เราดีไหม
อืม
เราเป็นอะไรเราเป็นอะไรกับทักษะเรา แต่ครูสอนสองช้อย ถ้าเราขี้เกียจมาตั้งตรงนี้
อืม
เนี่ยถ้าเราขี้เกียจมาตั้งตรงนี้ให้เรามาจับเดือนนี้เลย ครูสอนสองช้อย
อืม
ให้จับมาจับนี้เลย ห้า
ห้า
ถูกไหม
อืม
ห้าเลขห้าเป็นเลขอะไรแต่ครูบอกว่าอันนี้จะแม่นกว่าอันนี้เนี่ยที่พอเราได้ ห้าไปแล้วหนึ่งอยู่ไหนอะ ที่ได้อะไรตรงเนี้ยที่เรามาทำตรงนี้ใหม่ที่หนึ่งมาจากไหนเนี่ยปีเนี่ยมาจากไหนเนี่ยแม่นกว่า
หนึ่งมาจากปี
ปีไปหาเดือนอ่ะจะแม่นกว่าไม่ใช่เอาเดือนไปไปเป็นเดือนทีนี้ถ้าสมมติว่าเราขี้เกียจใช่ไหมขี้เกียจทำตรงนี้ใช่ไหมในกรณีมีขี้เกียจครูจะมีการบอกขี้เกียจด้วยนะขี้เกียจโดยการไม่ต้องหาตรงนี้ใหม่ไง
อืม
ไม่ต้องหาตรงนี้นึกออกไหมพูดอ่ะที่อาจารย์พูดนึกออกไหม
นึกออกนึกออกไอเนี่ยที่จริงที่มันหาใหม่เพราะว่ามันจะต้องหาเดือนจร
ใช่
เดือนจรเพื่อการทำนายดวงดวง
ทีนี้ ใช่ทีนี้ครูบอกว่าขี้เกียจเขียนใช่ไหมใส่นี่เลย
อืม อืม
ตุลาใส่เลย
อ๋อถ้าถ้าถ้าขี้เกียจ
เออตุลาใส่เลย
ตุลาตุลาพฤศจิกา
ครูครูบอกสองช้อย
ธันวา มกรากุมภา
อ่า มีนา
มีนา
เมษา
เมษา
อ่ะถามว่า
พฤษภาอ่ะ
พอเราถามว่าเดือนที่เหนื่อยเราคือเดือนอะไรธันวา
มัน
อันนี้เหนื่อยไหมธันวาเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อ่าต่อไปกุมภา อันนี้อะไร
กุมภา
กุมภาเหมือนกันไหมแปลกไหม
เหมือนกัน เออ
<laughs> ใช่ไหมใช่กุมภาป่ะเนี่ย
ใช่กุมภากุมภา
อ่ะอันนี้อะไรเมษาอันนี้ก็เมษาเหมือนกันไหมแปลกไหม
เมษาเมษา อืม
ในกรณีขี้เกียจ
จริงๆถ้าเพิ่มไปหน่อยทำอันนี้ง่ายกว่านะผมว่า
เออ ทำอันนี้มันก็มาจากอันนี้ไง
อืม
ใช่ไหม
เออ
เนี่ย ทีนี้ครูบอกว่าแล้วเดือนมึงจะตั้งไว้ทำไมเอ้าก็ตั้งให้รู้ไงว่าเราได้จากห้าคือเดือนห้าไงห้ามันอยู่ไหนห้าอยู่อุปถัมภ์ อย่างเงี้ย
อืม
ที่เรารับลบสรุปมันก็อุปถัมภ์ตลอดแหละอย่างอาจารย์เดือนสี่จะก็ใส่สี่อุปถัมภ์เดือนสองก็สองอุปถัมภ์ตลอด แปลกไหมล่ะเนี่ยสองช้อยน่ะมันตั้งคนละแบบแต่มันแปลก
เหมือนของพม่า
อืม
พม่ามีสองสองสองแถวที่เป็นรัง
เออโอ๊ยโอ๊ย
พม่ามีพม่ามีรังสีอ่ะ
นั่นแหละ เธอลองไปทำเธอลองไปทำสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะลองท
เธอลองไปทำดูเนี่ยอาจารย์ก็ยังเออเนาะในกรณีขยันทำอย่างนี้ ขี้เกียจทำอย่างนี้แต่เวลาเธอไปสอนไลน์เธอจะพูดไงก็แล้วแต่
ำอืม
แต่อาจารย์อยากจะให้อนุรักษ์คงเดิมไว้เหมือนที่อาจารย์สอนเธออาจารย์ยังอนุรักษ์คงเดิมเออ
ก็ทำอย่างนี้ไง ผมก็ไม่เอาอันนี้ผมก็เอาอันนี้
อืมแต่อันนี้ก็เอาไว้ได้ก็ดีจะได้รู้ว่าจะได้รู้ว่าอังคารเราอยู่ไหน
อืม
อังคารคือใครอังคารคือใคร สี
สี
อ่า ถูกไหมล่ะ แล้วหกคือใครเราบริวารบริวารก็ดีนะเราอะ
เออ อืม
บริวารคือลูกศิษย์ลูกค้าลูกขายเรานั่นแหละดีแล้วจันทร์น่ะดีไหมจันทร์ก็เดชก็ดีเห็นไหมจันทร์ลาพังไหว้พระสวดมนต์เอาแต่ที่เสียคือเสา
เออเด็ดดี
เสาเป็นพวกกระดูกปวดแข้งปวดข้อปวดเข่าปวดขาข้องอข้อต่อ แล้วก็สีเนี่ยเสียใช่ไหมล่ะ อย่างเงี้ยเป็นต้น
แปลกอะวิชาเนี้ย
เนี่ย แปลกใช่ไหม
เหมือน เหมือนเหมือนวิชาพม่าเลยอะ รู้บอกว่าตอนนี้ผมอ่านของพม่า
อาจารย์เลยบอกว่า